เจออินทิเกรตติดค่าสมบูรณ์ให้แก้แบบนี้ครับ มาเดี๋ยวพี่พาสอนทำแบบละเอียดนะครับทุกคนครับข้อนี้เขาถามดื้อๆซื่อๆสั้น ๆ เลยครับว่า จงหาค่าของอินทิเกรตนะครับ absolute นะครับหรือค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสองลบสี่นะครับจาก หนึ่ง ถึง สามนั่นเอง ก่อนทำข้อนี้สิ่งที่น้องต้องรู้จำไว้นะครับ เวลาที่เราเนี่ยจะอินทิเกรตค่าสมบูรณ์ทุกคนอย่างพี่ย้อนกลับไปอย่างเรื่อง diff เรามี diff ค่าสมบูรณ์ไหมไม่มีถูกไหมครับงั้นอินทิเกรตก็ไม่มีค่าสมบูรณ์ฉะนั้นน้อง พึงระลึกไว้เลยว่า ถ้าจะอินทิเกรตค่าสมบูรณ์น้องต้องปลดค่าสมบูรณ์ออกมาก่อน ซึ่งการที่น้องจะปลดค่าสมบูรณ์เนี่ยน้องต้องรู้นิยามของค่าสมบูรณ์ นิยามของค่าสมบูรณ์พี่ขอทวนข้างๆแล้วกันเนาะ ว่ายังไงครับนิยามค่าสมบูรณ์ f ของ a เนี่ยนะครับถอดออกมาได้เลยเอ่ยถอดมาด้วย a เมื่อไรครับ เมื่อ a เนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับแล้วถอดออกมาได้ลบ a เมื่อไรครับเมื่อ a เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์อันนี้คือนิยามของค่าสมบูรณ์ โอเคไหมน้องต้องรู้ ฉะนั้นน้องก็ต้องรู้ก่อนว่าในแอปเนี่ยมันเป็นบวกหรือเป็นลบ จะได้ถอดมาเนี่ยถูกถูกไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นพี่เช็คแบบนี้ตรงนั้นพี่พาเช็คก่อนก่อนจะทำนะจ๊ะ ตอนนี้ฟังก์ชันที่เราจะอินทิเกรตเนี่ยนะครับมันคือ absolute x กำลังสองลบสี่ใช่ปะซึ่งนะครับมันเนี่ยนะครับจะมีค่าเป็น x กำลังสองลบสี่นั่นหมายความว่าปลดออกมาได้ตัวเดิมเมื่อไรครับ เมื่อไอ้เจ้า x กำลังสองลบสี่เป็นไง มันมากกว่าเท่ากับศูนย์จริงปะพี่ขอขยับมาแล้วกันเนาะ อันนี้พี่จะพาทำแบบละเอียดให้น้องเข้าใจ พอน้องได้พอน้องเข้าใจน้องจะไปทำโจทย์ข้ออื่นได้นะครับ แล้วปลดออกมาได้ตัวติดลบ ถ้าปลดออกมาได้ตัวติดลบก็จะเป็นติดลบ x กำลังสองลบสี่ซึ่งถ้าเกิดพี่เอาลบคูณแจกเข้าไปจะเป็นลบ x กำลังสองบวกสี่จริงไม่จริง จริงนะ ถ้าพี่เอาลบคูณแจกเข้าไปใช่ไหมครับ งั้นปลดมาได้ตัวติดลบที่เป็นลบ x กำลังสองบวกสี่เมื่อไรครับ เมื่อ x กำลังสองลบสี่หรือตัวในแอปเนี่ยเป็นไง น้อยกว่าเท่ากับศูนย์อ่ะโอเค งั้นพี่แก้ต่อ นุ่นครับ เวลาที่เราเจออสมการแบบนี้เราแก้ไงนะ เราแก้แบบเราแยกสองวงเล็บใช่ไหมครับ แยกได้เป็น x ลบสองกับ x บวกสองใช่ไหม ใช่ ทุกคนครับ พี่ขอเหยียบนิดนึงนะ พอแยกได้แบบนี้ทำยังไงต่อนะครับ x ข้างล่างก็เหมือนกันใช่ไหมครับ พี่ลอกมาเลยนะ เพราะมันเหมือนกันนะ ก็เป็น x ลบสองกับ x บวกสองนั่นเองเนาะ อันนี้มากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกปะอันนี้น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราแก้อสมการเสร็จแล้วเราก็จะไปเขียนเส้นจำนวนถูกไหมครับ พี่เขียนตรงนี้แล้วกันแล้วกันเนาะ เส้นจำนวนเนี่ยนะครับมันก็จะมีลบสอง กับสองจริงปะขวามือสุดก็ใส่บวกลบแล้วก็บวกใช่ไหมครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยโจทย์ต้องการอะไรทุกคนจ๋า โจทย์ต้องการนะครับมากกว่าเท่ากับศูนย์เมื่อมากกว่าเท่ากับศูนย์แสดงว่าคือช่วงนี้ถูกไหม ช่วงนี้พูดง่ายช่วงนี้ พี่เอาใหญ่เนาะช่วงนี้และช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์เนี่ยนะครับต้องการอะไรครับน้อยกว่าเท่ากับศูนย์คือช่วงไหน มันคือช่วงกลางนะครับ ฉะนั้นพี่เลยสรุปออกมาเลยว่านะครับสรุปมาเลยว่าเฮ้ย ไอ้เจ้า fx ของเราเนี่ยนะครับจะปลดออกมาได้ตัว x กำลังสองลบสี่เมื่ออะไรครับเมื่อ x เนี่ยเป็นไงครับอยู่ในช่วงไหน เมื่อ x ในช่วงเปิดลบตี้ถูกไหมครับ แล้วก็ปิดนะครับสองลบสองเนาะแล้วก็ union กับปิดสองเปิดตี้ก็คือช่วงที่มันเป็นบวกกับทุนครับ โอเคปะช่วงเป็นบวกเนาะแล้วถอดออกมาได้ตัวติดลบนะครับก็คือพี่ขอเขียนสี่ไว้ข้างหน้าแล้วกันเนาะเป็นสี่ลบ x กำลังสองเมื่ออะไรครับเมื่อ x อย่างช่วงไหนช่วงที่มันเป็นลบช่วงนั้นก็คืออะไรครับปิดลบสองถูกปะกับปิดสองถูกไหมอ่าปิดลบสองกับปิดสองนั่นเอง ฉะนั้นอันนี้คือ fx ทุกคนครับเมื่อเราจะปลดค่าสมบูรณ์สังเกตว่ามันอินทิเกรตจากไหนครับมันอินทิเกรตจากหนึ่งถึงสามอ่ะพี่เขียนเส้นจำนวนให้เราดูอีกรอบหนึ่ง เราได้เข้าใจอันนี้พี่จะไปช้าๆนะครับเพื่อได้เข้าใจมากที่สุดนะครับทุกคนครับเรามีอินทิเกรตจากหนึ่งถึงสามดูนะ ถูกป่ะแล้วไอ้ตัวที่มันเป็นนะครับตัวที่มันเป็นช่วงของการแบ่งมันจะมีลบสองกับสองถูกป่ะลบสองกับสองนี่อยู่ตรงนี้จริงป่ะอันนี้คือสองถูกไหมอันนี้คือลบสองถูกป่ะประมาณนี้ ถูกไหมครับโอเคป่ะฉะนั้นเราจะแบ่งช่วงอินทิเกรตแบบนี้ทุกคนจ๋าแบ่งช่วงจาก ไอ้มันอินทิเกรตจากหนึ่งถึงสามถูกป่ะ พี่ก็แบ่งช่วงเป็นอินทิเกรตจากหนึ่งถึงสองก่อนแล้วก็แบ่งจากสองถึงสาม จริงไม่จริงจริงนะ แบ่งแบบนี้ก่อนนะเพราะที่สองเนี่ยมันถูกแบ่งสองรอบไงทุกคนครับเพราะดูสิ ตรงเนี้ยตรงสองตรงเนี้ยทุกคนจ๋ามันเป็นช่วงที่เป็นบวกเห็นไหม แต่ช่วงเนี้ยมันเป็นลบเห็นไหมครับ ซึ่งการที่อินทิเกรตจากหนึ่งถึงสามเนี่ยมันมีสองช่วงไงที่เป็นบวกและเป็นลบ งั้นเราต้องแบ่งที่สองเพราะสองเป็นตัวแบ่งอ่ะเมื่อรู้เช่นนั้นเราก็จะแบ่งช่วงอินทิเกรตถูกไหมครับอินทิเกรตหนึ่งถึงสามนะครับของอะไรครับของ absolute x กำลังสองลบสี่ dx เนี่ยพี่ก็แบ่งเลยแบ่งอินทิเกรตจากหนึ่งถึงสองก่อนถูกไหมครับ absolute x กำลังสองลบสี่ dx ถูกไหม บวกอินทิเกรตจากสองถึงสามต่อโอเคปะ ตรงนี้ไม่งงนะอ่ะพอแบ่งช่วงนี้เสร็จแล้วเราดูซิช่วงที่หนึ่งถึงสองเนี่ยมันเป็นช่วงที่เป็นยังไงครับหนึ่งถึงสองอยู่ในช่วงไหนครับหนึ่งถึงสองอยู่ในช่วงนี้ดิ หนึ่งถึงสอง ถูกไหมครับอยู่ช่วงที่มันติดลบถูกไหมครับงั้นเราปลดออกมาได้ตัวติดลบแสดงว่าเราอินทิเกรตจากหนึ่งถึงสองฟังก์ชันคือสี่ลบ x กำลังสอง dx ถูกปะ ส่วนอีกอันนึงทุกคนครับสองถึงสามคือตรงนี้ช่วงที่มันเป็นบวกเมื่อช่วงที่มันเป็นบวกปลดออกมาต้องได้ตัวบวกคือหรือตัวเดิมก็คือ x กำลังสองลบสี่ dx นั่นเองจากนั้นพวกเราก็ไปอินทิเกรตเองพี่เชื่อนะครับว่าเราอินทิเกรตเป็นฝากอินทิเกรตเป็นการบ้านแล้วกันฝึกไว้ด้วยเพราะคลิปแล้วพี่เพิ่งสอนอินทิเกรตไปนะครับเราอินทิเกรตต่อพี่เชื่อว่าไม่ยากแล้วเดี๋ยวคำตอบสุดท้ายมันได้สี่ซึ่งเป็นเกรดที่เราจะได้เทอมนี้เมื่อเราดูคลิปนี้โอเคไหมครับข้อนี้ตอบสี่นะครับโอเคปะถ้าน้องสงสัยตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์มาที่คอมเมนต์ได้หรือถ้าใครอยากจะเรียนแคลคูลัสแบบจัดเต็มนะครับเข้าไปที่แอปแดงแล้วพิมพ์ว่าว้าวคณิตมันโคตรง่ายน้องจะเรียนแคลคูลัสแบบจัดเต็มโอเคไหมครับและถ้าใครนะครับสนใจนะครับที่สมัครคอร์สรู้ไปกับพี่ทักนะครับไปสมัครกับพี่แอดมินที่แอปเขียวได้เลยแอปเขียวนะ แอปเขียวนั่นเองนะครับ พิมพ์ใน ไอ ดี ว่า at sign นะครับ wow math นะครับ W O W M A T H จะมีพี่แอดมินคอยบริการตอบพวกเรา คอร์สของพี่รับประกันคุณภาพทุกคอร์สสามารถขอพี่แอดมินดูรีวิวได้ รีวิวเพียบ รีวิวเป็นพันๆทุกคนครับ ถ้าใครนะฝึกฝนแนวนี้นะแบบบ่อยๆ พี่เชื่อว่าเราจะทำได้แน่นอน ทุกคนครับ คณิตทุกคนครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าเรามีความพยายามมากพอ และเราได้เรียนอย่างถูกจุด โอเคไหมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ